สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวง
คลิปนี้ครับผมก็มีแนวทางของหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากคอหวยกัน แต่ก่อนที่ไปรับชมเลขเด็ดงวดนี้ครับ ต้องขอบอกว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับงั้นเราไปเริ่มกันที่ผลหวยฮานอยของเมื่อวานก่อนครับผลหวยฮานอยเลขที่ออกครับเลขสี่ตัวจะมี แปดศูนย์แปดเจ็ด ครับตัดเหลือสามตัวครับ ศูนย์แปดเจ็ด สองตัวบนครับ แปดเจ็ด ส่วนสองตัวล่างออก สามสี่ ครับนี่ก็คือผลหวยฮานอยของเมื่อวานนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของงวดนี้กันบ้างครับแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเด่นงวดนี้ครับหวยเป็นเลขสี่ส่วนตัวรองเป็นเลขแปดเลขสามตัวครับจะมี หนึ่งสี่แปด สองสี่แปด สี่ห้าสาม และ เจ็ดแปดหก ครับส่วนสองตัวครับจะมี หนึ่งสี่ สองสี่ สี่สาม สี่ห้า และ สี่แปด ครับตัวรองครับจะมี หนึ่งแปด สองแปด เจ็ดแปด และ แปดหก ครับชุดนี้ครับให้เน้นไปที่ สี่สาม และ สี่แปด ไว้ครับส่วนตัวกันจะมี สองเก้า ห้าสาม และ เจ็ดหก ครับก็ถ้าใครตามผมเลขไหนนะครับก็อย่าลืมกลับหรือโต๊ดกันกันเอาไว้ด้วยนะครับและนี่คือแนวทางหวยฮานอยของวันนี้ครับและขอย้ำว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์หรือเป็นการคาดการณ์ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพจมากับดวง และคนที่ดูผ่านทาง YouTube ครับก็ฝากกด Subscribe ช่องมากับดวงด้วยนะครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากเว็บ lotto ขีด วี ไอ พี ดอท เน็ต ไว้ด้วยครับ เว็บหวยออนไลน์ให้ราคาดีที่สุดการันตีความมั่นคงพร้อมร่วมลุ้นเงินล้านกับทางเว็บ หากใครสนใจอยากเล่นกับเว็บ lotto ขีด วี ไอ พี ดอท เน็ต ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท ลอตโต้ ขีด วี ไอ พี หรือคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ทางมากับดวงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ลอตโต้ขีด วี ไอ พี ดอท เน็ต เว็บหวยออนไลน์ที่มั่นคงเรื่องการเงินมากที่สุด ลอตโต้ขีด วี ไอ พี ดอท เน็ต ให้ราคาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทย ลาว เวียดนาม มาเล จับยี่กี หวยชุดลาวและหวยหุ้นอื่นๆอีกมากมาย พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับระบบฝากถอนเงินอัตโนมัติ ที่รวดเร็ว แม่นยำ และปลอดภัย สนใจสมัครแอดมาได้ที่ แอท ลอตโต้ขีด วี ไอ พี มีให้โหลดแล้วทั้งในระบบ iOS และ Android